รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครธรรมนำชีวิต สนับสนุนโดย L'Oreal Folliplare กลุ่มวัยรุ่นนักศึกษากลายเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญของสินค้าแบรนด์เนม บางคนเรียกกลุ่มเป้าหมาย แต่บางคนเรียกเหยื่อ
โทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุด 40 กิก ให้ถ่ายราคาเท่าไหร่ เท่ากับน้ำหนักทองคำหนัก 1 บาท
20,000กว่าเลยเหรอวะ
แกรู้ไหมโทรศัพท์รุ่นนี้นะ ถ้าแกไม่ใช้นะ แกเอาเพื่อนเลิกคบเลยนะแก
จริงดิ ตายแล้วตายแล้วสงสัยฉันต้องโทรขอคุณพ่อฉันแล้วล่ะ
เอาเลยอีสวย ไม่งั้นฉันเลิกคบแกนะ
แบบหนึ่ง
แม่หนูลงเรียนพิเศษไว้อะ25,000โอนมาให้หน่อยสิ ทำไมอะ ก็ยืมคนก่อนสิแม่ ยืมใครก่อน โห อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่ได้
ซื้อมาเท่าไหร่ดีสวย
ค่านิยมสมัยใหม่ กลายเป็นความเหลื่อมล้ำที่ถูกแบ่งแยก
ฉันไปใส่
ดาวกลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนๆ เพียงเพราะเธอ
ฉันไปใส่เคสของแกใส่เคสแกน่าจะเป็นบาท50แล้วนะ
ไม่มีโทรศัพท์รุ่นใหม่รุ่นนั้น
บ้า
เคสแกหนักขึ้นอีกอ่ะ
สวยป้าสวยจ้า
เอ้ยสวยอ่ะ
หวัดดีจ้าหนูดาววันเนี้ยป๋ามีอะไรมาให้รู้ไหม
อะไรอะคะ
อัจเจนี่ไงโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่หนูอยากได้ไงจ๊ะ
เฮ้ยจริงเหรอคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัญญาว่าวันนี้จะไปกับป๋าใช่ไหม
อ๋อคืนนี้หนูต้องไปทำรายงานนะคะงั้นเป็นอาทิตย์หน้าแล้วกันนะคะ
อืม อุ๊ย
นะ
อาทิตย์หน้าก็ได้จ้ะแต่สัญญานะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย ต้องบริการป๋าทั้งคืนเลยนะ
ค่ะค่ะค่ะลาแล้วนะคะ
อุ๊ย
ถึงมหาลัยแล้วเหรอ เออเจอกันที่เดิมนะเว้ย ฉันน่ะมีอะไรจะเอาไปอวดพวกแกด้วยเออเจอกัน เฮ้ย เฮ้ย
ธรรมชาติของคนเราเนี่ย เรามักจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเราอยากให้คนทั้งหลายในโลกนี้ยอมรับเรา ก็เป็นเหตุให้เรา เอาใจของเรานั้นไปฝากไว้กับความคิดหรือความเชื่อหรือค่านิยมของคนอื่น เพราะเราขาดความมั่นใจในตัวเองนี่เองจึงทำให้เราไปรับค่านิยมที่ไม่ถูกต้องเข้ามาด้วยการที่เราจะสร้างความมั่นใจในตัวเองขึ้นมาได้นั้นก็ต้องมีสติปัญญาแต่ขณะเดียวกันที่สำคัญก็คือก็จะต้องมีกัลยาณมิตรหรือว่าคนที่เป็นมิตรที่ดีที่จะมาชี้ทางที่ถูกต้องให้เราด้วยพ่อแม่เป็นคนใกล้ที่สุดแล้วก็ครูบาอาจารย์ก็เป็นคนใกล้ที่สุดซึ่งผ่านประสบการณ์มาเพียงพอสามารถที่จะชี้นำได้ว่าอะไรเป็นค่านิยมที่ถูกต้องอะไรเป็นค่านิยมที่ไม่ถูกต้องฉะนั้นน้องที่มีเรื่องราว ยอมที่จะเสียเนื้อเสียตัวเพื่อจะได้มาซึ่งเงินทองเอาไปซื้อมือถือเพื่อจะได้ทันเพื่อนให้เพื่อนยอมรับนั้นก็เป็นเหยื่อของสังคมเพราะค่านิยมอันไม่ถูกต้องนั่นเอง ฉะนั้นเราในฐานะที่เป็น พ่อแม่เป็นครูบาอาจารย์เป็นคนใกล้ชิดเราช่วยกันสร้างค่านิยมที่ถูกต้องซึ่งอย่างต่ำที่สุดก็คือต้องมีรากฐานมาจากการที่มีศีลมีธรรมไม่คิดเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้เดือดร้อนนี่คือค่านิยมที่โลกต้องการ เพราะเราขาดความมั่นใจในตัวเองนี่เองจึงทำให้เราไปรับค่านิยมที่ไม่ถูกต้องเข้ามาด้วย